ภาคธุรกิจและหน่วยงานภาครัฐในจังหวัดตากและจังหวัดเชียงรายมีความพร้อมนะครับหากรัฐบาลเปิดด่านพรมแดนและเปิดรับกลุ่มแรงงานชาวเมียนมาด้วยการดูแลป้องกันเชื้อโควิด -19 แล้วก็เชื่อว่าจะทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวหลังจากปิดมานานครับ บรรยากาศหน้าด่านพรมแดนไทยเมียนมาบริเวณสะพานมิตรภาพแห่งที่ 1 อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายยังคงเป็นไปอย่างเงียบเหงานะครับประตูด่านยังปิดล็อกอย่างแน่นหนาและบางส่วนมีการนำโครงสร้างไม้ไผ่มากั้นเพื่อปรับปรุงอาคารด่านศุลกากรหลังการระบาดของโควิด -19 ตั้งแต่ปี 2563 ก็ทำให้มีการปิดด่านจนร้านค้าที่เปิดอยู่หน้าด่านเงียบเหงาครับไม่มีนักท่องเที่ยวก็ทำให้ผู้ค้าเดือดร้อน ส่วนที่ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 บ้านสันผักฮีตำบลแม่สายอำเภอแม่สายก็ยังคงเปิดด่านครับแต่ว่าเป็นเพียงด่านส่งออกและนำเข้าสินค้าได้เท่านั้นนะครับ นางสาวพกายมาศเวียร่าประธานหอการค้าอำเภอแม่สายระบุว่าแม้ขณะนี้จะไม่ยืนยันว่ารัฐบาลจะเปิดด่านชายแดนทั่วประเทศในเดือนเมษายนนี้หรือไม่แต่ว่าภาคธุรกิจต่างก็เห็นด้วยกับการเปิดนะครับเพราะเชื่อว่าจะทำให้เศรษฐกิจการค้าและการท่องเที่ยวกระเตื้องขึ้นเพราะว่าที่ผ่านมาหดหายไปกว่า90%ครับ
ถ้าเปิดสะพานหนึ่งนี่ได้ทั้งหนึ่งได้เรื่องของปัญหาแก้ปัญหาในเรื่องของ การหลบหนีเข้าเมืองนะคะของแรงงานต่างด้าวสองก็เป็นการควบคุมการระบาดของโควิด ในกลุ่มของคนที่ลักลอบหนีเข้าเมืองด้วยนะอันนี้ก็สามารถที่ควบคุมได้เลย แล้วเศรษฐกิจในพื้นที่นะคะจะดีขึ้นเลยนะคะเพราะว่าทางฝั่งเพื่อนบ้านเราเนี่ยนิยมที่จะเข้ามาใช้บริการด้านสาธารณสุขบ้านเรานะคะโดยเฉพาะเรื่องการแพทย์และการศึกษา และการท่องเที่ยวเขาก็ยังนิยมที่จะมาฝั่งอำเภอแม่สายเข้ามาในเชียงรายมากกว่า
นายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเห็นด้วยกับมาตรการที่จะเปิดรับแรงงานและเปิดด่านการค้าครับเพราะว่าที่ผ่านมากระทบกับเศรษฐกิจและการค้าขณะนี้จังหวัดได้เตรียมความพร้อมทั้งด่านพื้นที่และบุคลากรเพื่อรองรับนะครับหากต้องเปิดด่าน ก็พร้อมที่จะดำเนินการทันทีตามมาตรการควบคุมป้องกันเชื้อโควิด -19 อย่างเข้มงวดครับ
จังหวัดเองได้มีมาตรการอยู่แล้วนะครับ และมีแนวทาง ที่จะขับเคลื่อนเรื่องเศรษฐกิจฐานรากนะครับ ถ้าเรื่องโควิดเบาบางลงนะครับสถานการณ์ดีขึ้น จังหวัดก็มีความพร้อมที่จะเปิดจุดผ่อนปลนทางการค้า หรือจุดผ่านแดนถาวรนะครับ ที่เคยมีอยู่ให้กลับมาเหมือนเดิมครับ
ขณะที่นายชัยวัฒน์วิทิตธรรมวงศ์ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากเห็นด้วยกับการเปิดด่านและการรับแรงงานครับเพราะขณะนี้ไทยมีความต้องการแรงงานจำนวนมากโดยเฉพาะด้านอุตสาหกรรมก่อสร้างอีกทั้งการนำแรงงานเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายก็จะลดปัญหาการลักลอบเข้าเมืองลงครับสำหรับแนวทางมาตรการที่ภาครัฐวางไว้เห็นว่าดีแล้วนะครับเช่นมีการฉีดวัคซีนตรวจโรคจากต้นทางและการกักตัวครับ